อันนี้ก็ จะเป็น ด้านข้างนะครับ ที่ผมขึ้นมานะครับนี่ฮะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับวันเสาร์นะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ <coughs> ดูนะครับ สวยงามครับ นี่ สารหินที่เก่าแก่นะครับ หินที่เขา สลักขึ้นมาเองนะครับ เขาไม่ได้มีอะไรตัดนะครับ นะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นด้านในนะครับ ด้านในนะครับเนี่ยครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนมาชมครับ <coughs> วันนี้ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็คนไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ <coughs> เราสามารถที่จะเดินได้นะครับ เนี่ย <coughs> นี่นะครับ ผมจะพาเพื่อนมาเดินนะครับ มาดูด้วยนะครับ เนี่ย ใครที่ไม่เคยเห็นปราสาทหินเก่าแก่นะครับเนี่ยครับพา มาชมนะครับ ไม่ใช่ปราสาทตาควายนะพี่น้อง <coughs> แต่ก็คล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับ โอ้ อันนี้มีน้ำครับพี่น้อง อู้ อู้ นกครับนก อันนี้มันเป็นบ่อครับ เป็นบ่อนะครับเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่า ลึกแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวออกก่อนครับ เนี่ยดูฝั่งนี้นะสวยงามมากเลยนะครับ สวยครับ นี่ครับมาพาเพื่อนมาชมนะครับ ความสวยงามนะครับ ของเขาพนมรุ้งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ